ค่ะ วันนี้เราจะไปหาชุดดำใส่กันนะคะ ประตูน้ำค่ะ นี่ค่ะ เตรียมกระเป๋าไปขนผ้าที่ประตูน้ำนะคะ ไอ้นั่นไม่ได้ไอ้ <laughs> นี่เราจะออกไปขึ้นแท็กซี่ค่ะ ไปประตูน้ำ วันนี้เราพักกันที่นี่นะคะ ที่เดอะวิกตอรี่ ถึงแล้ว อันนี้กำลังเดินดูนะคะ ชุดดำเยอะแยะ
ใส่ใส่ตรงนี้ให้หนูเลย
ดูได้ดูได้
ยายชอบมากเลยตรงเนี้ย
นี่
ตอนแรกป้าบอกว่าช้าๆไม่วิ่งหนูบอกงั้นเดี๋ยวหนู
เสื้อดำเยอะแยะเลย
ขายหมดเลยหนูยังไม่ทันได้หยิบลงมาใส่เลยสวัสดีค่ะอันนี้ก็
ดูก่อนค่ะ
หลังจากที่เราเดินกันมาทั้งวันนะคะ เราก็ได้เสื้อหนาวมา แล้วก็ถุงมือ แล้วก็รองเท้า แล้วก็ได้เสื้อหนาวอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้ชุดทำงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวที่ไหนกัน เจอกัน คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย